มาแกะกล่องสินค้ากันนะครับ มาจากทางร้าน Signal Sport นะครับ ร้านแท้ร้านจริงครับร้านนี้ อุปกรณ์สายปาลู แต่แน่มีอะไรมั่งนะครับ รู้สึกหนักๆ โอ้โห เป็นไงครับ นี่ไง <laughs> มาแล้วครับพานท้าย พานท้าย พี หนึ่ง ครับผม โอ้โห สุดยอดมากเลย ของแท้นะครับ โอ้ย ไม่ได้ส่งงานเลย แกก็ สนับสนุนอย่างเดียวเลย ขอบคุณมากๆครับผม ตื่นเต้นมากเลยทีนี้ ของเล่นใหม่อีกแล้ว นี่ครับ พร้อมกับสินค้าครับ อ่า ลูกสามแฉกหางแดงนะครับ เอาไว้จำหน่าย นี่ครับ ตัวนี้แหละครับ ทีเด็ดครับ ทีเด็ดตัวนี้ ของแท้นะครับ ไม่ได้สร้างเองจากเครื่องปริ้นสามมิตินะครับเนี่ย แบรนด์แท้จากเกาหลี เอ้ย แบรนด์แท้จากไต้หวันเลยนะครับเนี่ย แต่ใช้ของเทียมก็ซ่อมกันยาวๆนะครับ อันนี้ของแท้นะครับผม ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ กับการสนับสนุนครั้งนี้ ขอบคุณครับ